ลายจะจ้านค่ะ ลายจะจ้าน จัดจ้าน จัดจ้าน ไม่ใช่จะจ้าน <laughs> นะคะ เปราะด่าง ลายทักษิณ ไม่ใช่ลายสิ สายพันธุ์ ชมพูทักษิณ นะคะ ดูนะคะ โอ้ กล้อง อ๋อ นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นส้มชมพูเหลืองเขียวนะคะ กระถางนี้250นะคะ แต่ชมพูทักษิณเมื่อกี้เนี่ย990นะคะ990ก็คือ ด่างเขาได้นะคะ ด่างเขาได้ โอ้ยกล้องมารี กล้องมารีด่างเขาได้นะคะ ย่อเอาเลยก่อน นะคะ ด่างจัดจ้านอย่างนี้หายากนะคะ เลี้ยงนานมากกว่าจะได้นะคะ ที่ว่าหายากก็คือเลี้ยงนานมากกว่าจะได้อย่างนี้ ลายนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่กระถางเนี่ย กี่หนอเนี่ย สอง ลายจัดจ้านนี่มีอยู่3หน่อนะคะ จัดจ้านมีอยู่3หน่อนะคะ จัดจ้านนะคะ แล้วก็ อย่างนี้เป็นไม้ไฮบริดนะคะ เป็นไม้ไฮบริด ไม้เมล็ดนะคะ ไม้เมล็ดนะคะ ที่สวนมารีชำ กระถางนี้ก็เอาไปพร้อมลูกระยั่วระเยียอย่างเงี้ยนะคะ เอาไปที่800นะคะ ก็คือประมาณ20กว่าต้นได้นะคะ อุ้ยไม่ถึง ไม่แน่ใจอะนะคะ แต่10ขึ้นนะคะ10ขึ้น10หน่อขึ้นนะคะ มารีชำไว้แล้วนี่ชำก่อนนะคะนี่ชำก่อน กระถางนี้ชำก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นลูกของสีเหลืองนะคะ สีเหลืองแล้วก็ลูกของสีส้มชมพูนะคะ กระถางนี้เอาไป600นะคะ ค่ะ bye bye มารีมาสวัสดีเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ มารีส่งปอนอนะคะปอนอนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ